สวัสดีค่ะ อยากให้ดูกลางคืนนะคะ
อะไรหัวหน้าไงต่อ
นี่ค่ะกลางคืนของฟินแลนด์ อันนี้ดูด้านนั่นนะคะ เห็นไหมคะ มีแต่หิมะทั้งนั้นเลย อันนี้อยู่ในบ้านถ่ายนะคะ อยู่ข้างนอกไม่ได้หนาวค่ะ
ไม่มีอะไรตอนแรกยังไม่มีอะไรเอาพูดก่อนเอาตั้งแต่มาไลฟ์ก็จะลงแล้วเหลือ100กว่าไลค์มา
กำลังฟังคุณนาทีอยู่
ยังไม่มีอะไรยังไม่มีหัวข้อเลยนะตื่นเต้นใจเย็นใจเย็น นะ
กำลังฟังอยู่
แต่ที่พาดูก่อนมาครับผมนะ ครับยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร ทักทายซี10 นาทีแกค่อยๆขึ้นเดี๋ยวผมนี่ นะแม่งแม่ง
ชอบดูไม่ใช่อะไรหรอกเขาเหมือนหมูอ้วนลูกชาย
ไม่ข้ามหรอกแม่ง
แต่ลูกชายรู้สึกจะผอมกว่านี้หน่อยเขาออกกำลังกาย ลูกชายคนเล็กอ่ะ อาจจะรุ่นเดียวกับลูกชายคนเล็ก
มีคอนเทนต์ต่อ นะครับนะ วันนี้พี่พี่อ่ะพี่จอยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เม่งก็กำลังจับตาดูลุงอยู่นะ
30กว่าเอง
จะว่า
นาทีสงสัยรุ่นเดียวกับลูกชายคนเล็กอ่ะ ชอบดูมันคุย ชอบฟังมันคุย ชอบฟังนาทีคุย นี่ค่ะ กำลังจะทำ นั่นปลาร้าค่ะ นี่ค่ะปลาร้า เห็นไหมคะ ปลาร้าทำเองค่ะ หอมฉุย เพราะว่านั่นไว้แล้ว หมกไอ้นั่นไว้แล้ว
เข้ามาดูผมวันนี้ที่หัวข้อเล่นใหญ่เป็นไง เป็นไง นะครับ นี่มากำลังฟาดกันใจฟาดข้าวผมรู้แล้ว
เดี๋ยวจะนั่น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเอาเครื่องมาปั่นปลาร้าก่อนไม่สับค่ะ ปั่นเอา เพราะมันจะเป็นภาพซ้อนนะคะ เป็นภาพซ้อน เพราะอยู่ตรงหน้าต่าง นี่ตรงหน้าต่างก็มีนะคะ มีทุกอย่าง นี่ขิงกำลังจะแตก
ผมขอ3,000ไลค์ผมก็จะลงแล้ว
2 ปีแล้ว นั่นขิงไม่ติด
ว่าผมไลค์บางทีคนกดไลค์3,000
ทุกครั้งนี่ขิงเนี่ยจะติดหมดทุกอย่าง จะแตกยอด นี่เด็กลงไปเล่นหิมะ เห็นไหมคะ หิมะแรก เด็กมันชอบไปเล่น เห็นไหมคะ สวยไหมคะ นี่ฉันหม้อแบบไม่ร้อน
แรกของวัน
อืม
ครับสวัสดีครับไปดูลุงกันครับบ๊ายบาย
อืม
ไลค์แล้วบ๊ายบายนะ
รถ
ไปฟังลุงไป
ไลฟ์ให้ดูเฉยๆค่ะดู <coughs> อันนั้นโรงงานนะคะ นั้นโรงงานกระดาษ ที่ควันขึ้นเยอะๆนะ ถ้าหน้านี้ก็ถึงจะเห็นเยอะหน่อย ตรงนั้นโรงงานกระดาษ ควันขึ้นเยอะๆ ไปทางนี้นู่นที่มองอยู่ไกลๆตรงนั้น ก็คือตึกตรงนี้บังสถานีตำรวจ เด็กก็ชอบหิมะ มาแล้ว มาเล่นแล้ว อยู่คนเดียวก็แค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไร มาอยู่นี่หลานก็โตแล้ว หลานก็โตเหลนด้วย ไม่มีลูกสาวไง ลูกน้องสาวที่เราเลี้ยงไว้เขามาอยู่ที่นี่เขามาอยู่กับเขา ตอนนี้เขาก็มีครอบครัวมีลูก3 คนแล้ว บอกว่าจะกลับไปอยู่เมืองไทยไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่ กลับไปอยู่กับลูกชาย พอไม่มีลูกสาวมีลูกชาย2 คนก็ยังไม่ได้แต่งงานเลย บอกให้แต่งงานมีหลานจะได้กลับไปเลี้ยงหลานก็ไม่นั่นสักทีหนึ่ง ไม่สงสัยก็คงไม่มีแล้วแหละ เขาก็อยู่แบบว่าอยู่คนเดียวสมัยนี้แต่งไปมันก็นั่น เขาแต่งเราก็รับถ้ามีหลานก็อยากไปกลับไปเลี้ยงหลานแต่ดูก่อนว่าดูสถานการณ์ก่อนปีหน้า ปีนี้มันกลับไม่ทันเพราะมันติดธุระ หลายปีแล้วไม่ได้กลับแล้วติดไอ้นั่นด้วยติดพี่โคด้วยก็เลยไม่ได้กลับ ปีนี้ก็ดันต้นปีติดธุระก็เลยนั่น เดี๋ยวจะถามเขาว่าแบบว่าถ้ากลับไปอยู่เมืองไทย6 เดือนกลับมา6 เดือนอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไง เขาจะว่ายังไง ก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวดูก่อน ทำเรื่องทำราว เดี๋ยวให้หลานสาวลูกของน้าสาวให้เขาคุยกับนั่นให้ ยายก็มาอยู่นี่ก็ไม่ค่อยอะไรหรอกก็มา เนาะ อยู่บ้านลูกชายเรียนจบกันหมดแล้วได้ทำงานคนโตก็จบวิศวะ คนเล็กก็ จบ คนโตจบไอ้วิศวะเกษตรศาสตร์ คนเล็กก็จบ บ้าน สมเด็จ แต่ว่าก็แม่มาติดอยู่ตรงนี้ซะตอนนั้นนะก็เลยไม่ได้รับ ก็บอกไม่ได้รับก็เป็นไร แต่ว่าพระ บุญนาวาสนาส่งกระทั่งนั่นก็ยังได้ทำแบบว่า ได้ทำงานดี ได้ทำงานดีอยู่โรงเรียนนานาชาติ แล้วก็กลางคืนก็ ไปเป็นดีเจนั่นมั่ง รับจ็อบพิเศษไอ้นี่คนขยันขยันทั้งคู่ค่ะ นั่น ก็ ยังไงได้อะ รักน้อง ก็มาอยู่นี่ก็ไม่รู้ทำไง นั่น พอแก่แล้วอยู่ที่ทำงานนี่ทำอยู่ ธนาคารทำอยู่ไอ้คลินิกไอ้นั่นอะ ไม่ใช่เขาไม่ใช่ว่าคลินิกหมอเขาเรียกอนามัยอะทำอยู่สองที่ตอนนี้ก็ปลดเกษียณ เนี่ยก็ได้นั่งมองกระจกอยู่หน้าบ้านนะนั่งมองกระจก พอหิมะตกแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> หิมะตกแล้วก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่เรื่องอาหารการกินนะไม่อดหรอกค่ะ มีครบหมดทุกอย่าง มีครบหมดทุกอย่าง แต่ว่าคิดถึงลูกนะแต่ก็โทรคุยกันเอา โทรคุยกัน ลูกก็บอกว่าไม่เป็นไรแม่อดทนเอานั่นเราก็คือแบบว่า กลับไปบ้านแล้วก็นั่นเนาะ จะไปก็ห่วงปู่จะอยู่ก็ห่วงย่าเดี๋ยวทางนี้ก็ ไอ้หลานสาวตรงนี้ก็เราก็เลี้ยงมาแต่เล็กแล้วมันก็มีลูกแต่ว่าคือแบบว่าไม่ห่วงแล้วทางนี้ของเขาแบบว่าครอบครัวเขาสมบูรณ์มากๆเลย ครอบครัวเขาสมบูรณ์มากๆ มีหลานสามคน กำลังน่ารัก หลานสามคนแต่ว่าลูกก็โอเค เขาแบบว่า มากๆเลยครอบครัวเขาอุดมสมบูรณ์ แม่ผัวก็รัก ก็หายห่วงตรงนี้แต่ว่าก็ยังห่วงลูกชาย ลูกชายก็บอกไม่ต้องห่วง แต่ว่าความคิดถึงอะเนาะคนเป็นแม่เนาะ ที่อยู่เมืองไทยอะความคิดถึงยังไงก็ต้องห่วง ยังไงก็ลูก วันนี้ก็ไม่มีอะไรนั่นมากแล้วนะคะ ถ่ายให้ดูหิมะเนี่ยวันแรกของปีค่ะ วันแรกของปี วันแรกของปีนู่นรถ นั่นค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้ามันนั่น ถ้าตกอย่างนี้ก็ ฉันต้อง รองเท้าที่บอกกันหิมะลื่นมันต้องดู ถ้าตกแล้วฝนไม่ตกก็โอเคหน่อย ถ้าฝนตกก็นั่น ถ้าฝนตกก็ นั่นจะต้องป้องอะไร ดูให้ดู ให้ดูหิมะให้ดูนั่น ให้ดู นั่นน่ะ ตึกรามบ้านช่องไว้กั้มลงไปเมื่อตอนบ่ายๆลงไปก็ไปทิ้งขยะที่ถ่ายถังขยะถ่ายอะไรให้ดูนะคะ นั่นน่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะทำปลาร้าก่อน ปั่นปลาร้าก่อนทำน้ำพริกปลาร้าโอเคนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ